ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น FC แฟนคลับช็อกไปตามๆกันเมื่อคุณนิลุยผู้จัดการของแพรวพราวแสงทองได้มีการออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง สถานะกับต้อมน้อยเหลือแค่คำว่าเพื่อนที่ดีต่อกันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิมโอ้โหเรียกว่าส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม หลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของนิลุยชาแนลเพิ่นโพสต์ว่าจังสี่พี่น้อง การเดินทางต้องมีมื้อสิ้นสุดลงทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเวลา 15 ปี มันมีทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไปเฮาสองคนใช้ชีวิตคุ้มค่ามากแล้ว เราได้สร้างอนาคตด้วยกัน เราได้แต่งงานกัน เราได้ดูแลกันในยามเจ็บป่วยเฮาหามาด้วยกันจนมีบ้านมีรถ มีทุกสิ่งที่เราอยากได้แล้ว ครอบครัวเฮาสองคนก็ได้อยู่สุขสบาย ต่อไปเราสองคนขอทำหน้าที่ลูก เพื่อที่จะไปดูแลพ่อแม่ในบั้นปลายชีวิตเฮาได้ตัดสินใจลดสถานะเจ้าของจากคู่ชีวิต กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันต้อมน้อยยังสิไปขับรถจนจบฤดูกาล เรายังร่วมงานกันยังดูแลกันในยามที่เราป่วย ยังมาซอยงานที่บ้านสวน ในยามที่ว่าง ยังไปมาหาสู่กันได้ปกติ แต่เฮาสิอยู่คนละบ้าน เพื่อที่จะได้ดูแลพ่อแม่คนที่เฮาฮักที่สุด เป็นการตกลงกันของเฮาสองคนแบ่งแยกสิ่งของอย่างชัดเจน อนาคตไม่ว่าจะเป็นยังไง ใครจะมีคนใหม่ ใครจะทำธุรกิจอะไร หรืออาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันไม่มีใครรู้ แต่ณวันนี้เราคือเพื่อนกันคอย support กันตลอดไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยสนับสนุนเราสองคน จนมาถึงวันนี้ขอบคุณญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพี่น้องที่คอยเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้คนเฮามีพบก็ต้องมีจากบ่ว่าสิจากเป็นหรือจากตายจังใดเฮาก็ต้องจากกัน ให้เหลือไว้แค่ความทรงจำและสิ่งดีๆ ที่เคยมีให้กันพอ ขอบคุณจากใจอันนี้คือโพสต์ของคุณนิลุยชาแนลได้ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้อง ใต้โพสต์นี้ของนิลุยชาแนลได้มีการออกมาโพสต์รูปพี่น้องเป็นรูปภาพบรรยากาศมื้อที่เพิ่นแต่งงานนี่แหละหลายๆคนเห็นโพสต์นี้ เรียกว่าส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม บางคน FC แฟนคลับด้วยความฮักความหอมพี่น้อง ถึงกับมีการร้องไห้ ขอให้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงกับมีคือกันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งนอกจากนิลุยชาแนลพี่น้องเพิ่นสิได้ออกมาโพสต์แบบนี้ยังมีการออกมาอัดคลิปวิดีโอ ชี้แจงอธิบายกับ FC แฟนคลับเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนี้สถานะเหลือความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งสองยังไปมาหาสู่กัน ตกลงพูดคุยทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการแบ่งสมบัติที่ร่วมกันหามาอย่างชัดเจนแล้ว ผู้ใดสิเอาอันใดมีการแบ่งกันอย่างชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งถ้า FC แฟนคลับผู้ใดที่ติดตามทั้งคู่มาโดยตลอดก็สิฮู้ว่าทั้งคุณ นิลุยและกะคุณต้อมน้อยนี่เพิ่นกะมีครอบครัวที่ต้องดูแลทางด้านของต้อมน้อยกะสิเว้าภาษาบ้านเฮาคือว่าทิ้งคุณพ่อไปไม่ได้ด้วยวัยของคุณพ่อแล้วก็ตอนนี้คุณพ่อของเพิ่นบ่สำบายเนาะพี่น้องเนาะทางด้านของคุณนิลุยเพิ่นก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเพิ่นว่าซั่นเถาะเอาก็บ่เป็นหยังพี่น้องส่งกำลังใจกันถือว่าชีวิตคู่เป็นเรื่องของคนสองคน ซึ่งแต่ละคนเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ส่งกำลังใจกันไป เดี๋ยวแอดมินหน่อยขออนุญาตเอาคลิปวิดีโอของคุณนิลุยเนาะพี่น้องเนาะออกมาให้ FC แฟนคลับเบิ่งแล้วก็ชมไปพร้อมๆกันพี่น้อง
กะแยกกันอยู่กับเป็นหมู่กันกะบ่ได้ผิดบ่ได้พ่านกัน อันนี้เข้าใจว่าไม่ได้ผิดใจกันนะคะ ยังเป็นหมู่กันยังคุยกันได้คือเก่า
ทุก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
FC ของต้อมน้อยด้วยนะคะ FC ทั้งสองคน ก่อนอื่นแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ support เราทั้งสองอย่างดีมาเป็นตลอดมาตลอดนะคะ กะคือมื้อนี้สำหรับทุกคนที่ อยากหูอยากถามทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้นิลุยกับต้อมน้อยก็เปลี่ยนสถานะ จาก เป็นผัวเป็นเมียกับเป็นหมู่กันพี่น้องคะ ก็คือต้อมน้อยจะไปดูแลคุณปู่ที่บ้าน นะคะไปดูแลคุณปู่ไปอยู่กับลูก ก็คือเฮาก็จะแยกกันอยู่นะคะพี่น้องคะ ก็คือฝั่งนี้นิลุยก็บ่สามารถที่จะไป พุ่นดูแลคุณปู่ได้ กะดูแลคุณแม่กับพ่อทั้งนี้คือกัน ก็เลยตัดสินใจ แยกกันอยู่นะคะ กะ แต่ในเรื่องการทำงาน ในเรื่องว่าเฮ็ดงานก็คือก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าตอนนั้นก็สิมาขับรถคือเก่าก็จบฤดูกาลถึงจะบ่ได้ขับกับปีหน้าฤดูกาลหน้าก็ว่ากันใหม่ถ้าเพิ่นจะขับหรือบ่ขับหรือจั่งใด นะคะ
ไปคือเก่าครับ กับขับรถคือเก่า อันนี้คือเก่า ทุกอย่างเหมือนเดิม ก็พูดคุยกันเหมือนเดิม ก็ไปมาหาสู่กันคือเก่านะครับ แต่ว่า ขอไปอยู่กับพ่อสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
ก็
ฮัลโหลลูก
ลูกโทรมาแบบ
โอเคลูกเดี๋ยวพ่ออยู่บ้านแม่อยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปรับ นั่งรอแป๊บหนึ่งพ่อ โอเคลูก
ลูกมาหอดแล้วพี่น้อง ก็เราคุยกันตกลงกันแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าแยกกันอยู่แล้ว ก็เลยทำไมถึงชี้แจงว่าจะแยกกันอยู่หรือว่ายังไงนะคะ ก็คือถ้าแยกกันอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้คือเรื่องของอนาคต ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีคนใหม่ มันก็สิบ่ได้มีปัญหาว่าบ่ทันได้เลิกกันเป็นหยังคือไปมีใหม่โน่นนี่นั่นนะคะ ก็ต่างคนต่างอิสระ ขึ้นอิสระให้กันนะคะ ต่างคนต่าง คืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กัน ก็คือต้อมน้อยก็จะได้งัวได้ควายไปนำนะคะ แล้วก็รถ กะถามว่าเพิ่นจะเอาฟอร์ดบ่ หรือจะกะฟอร์ดมันก็ต้องไปเสียงวดต่อ เพิ่นก็เลยจะเอามิวเอ็กซ์นะคะ เพิ่นจะเอามิวเอ็กซ์ แล้วก็รถไถ แต่ว่ารถไถยังใช้ร่วมกันอยู่ เพราะว่าก็ยังผ่อนฟอร์ดอยู่บ่ทันเบิด กะใช้ร่วมกันไปซะก่อน ในปี 2 ปีก่อน ก่อนจะออกใหม่นะคะ กะในเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้ก็คือต่างแยกกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคือพวกนี้ไปเที่ยวบ่อยู่ เฮาก็ยังไปมาหาสู่กันคือเก่านะคะ เป็นเพื่อนกัน งานขึ้นบ้านใหม่เจ๊เยาก็อาจจะมาช่วยงานนู่นนี่นั่น มีงานมีการก็ไปซอยนะคะ
เดิม
พูดกับ FC ไหม
ก็บ่ได้ซังบ่ได้หยังกันเนาะพี่น้อง ก็คือคุยกันดีๆ แล้วคุยกัน มันขึ้นอยู่คนสองคนคุยกันนะครับ เฮาเข้าใจกัน คุยกันดีๆ นะครับ เฮาบ่ได้แบบว่า แบบแตกม้างกันแบบเด็ดขาดนะครับ เฮาก็สามารถเป็นพูดคุยกันได้ สามารถไปหาลูกได้ ถ่ายคลิปกับคุณปู่ได้ ก็บ่ได้ห้ามบ่ได้หยัง ก็บ่ได้ว่านะครับ ก็คือถ่ายได้อะไรปกติได้ ไปหาสู่กันได้ปกตินะครับ แต่ว่าก็แยกทางกันซะเกิน ก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ซะเกินช่วงหนึ่งนะครับ ก็ไปอยู่บ้านกับคุณปู่นะครับ
ก็คุณปู่ก็ป่วยด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วนะพี่น้องเนาะ สำหรับคุณนิลุยและกะคุณต้อมน้อย หลังจากนี้ FC แฟนคลับก็ยังสามารถส่งกำลังใจให้ทั้งสองท่านได้เหมือนเดิม พี่น้องติดตามได้คือเก่า เหลือแค่ความเป็นเพื่อน แต่เป็นเพื่อนที่ยังซัพพอร์ตและกะให้กำลังใจกันได้คือเก่า ร่วมงานกันได้เหมือนเดิม มีหยังกะซัพพอร์ตดูแลกันเหมือนเดิมทั้งสองครอบครัว ถึงแม้ว่า FC แฟนคลับหลายๆท่านพี่น้องบ่อยากให้ทั้งคู่ลดสถานะเหลือแค่ความเป็นเพื่อน แต่ชีวิตคู่เป็นเหตุผลของคนสองคนพี่น้อง เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นนั่นล่ะ เอาสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังใจสำหรับคุณนิลุยและกะคุณต้อมน้อย พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ